วัสดีค่ะทุกคนมาพบกับเราเองแล้วนะคะ วันนี้มาเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเรือกันดีกว่า คืออยากกินก๋วยเตี๋ยวเรือมากนะคะ เรากดสั่งน้ำก๋วยเตี๋ยวเรือจากแอปส้มนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำกันเลย แรกเลยฉันก็จะทำผักก่อนนะคะ ก๋วยเตี๋ยวเรือขายไม่ได้เลยคือผักบุ้ง เดี๋ยวก็จะมาซอยหมูต่อนะคะ ก็คือเดี๋ยวเราจะเอาหมูไปหมักนะทุกคน นี่นะคะ ก็คือว่าหมูแล้วเดี๋ยวก็จะมีตับด้วยนะ นี่ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำน้ำซุปกันนะ ก็มีรากผักชีนะคะ แล้วก็หัวไชเท้านะคะ อันนี้เราใส่กระดูกหมูไปด้วยนะ แล้วก็มีน้ำปรุงสำเร็จนะคะ นี่ อันนี้คือเราไปกดสั่งมานะคะ มาลองดูว่ามันจะได้หรือเปล่านะ แต่สีมันหรือว่ากลิ่นมันก็โอ้ได้นะ คือแบบกลิ่นก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ นี่นะคะ เราก็ใส่ไปหลายช้อนอยู่นะ แล้วเราก็เติมซีอิ๊วไปด้วยนะคะ นี่นะคะ เดือดเริ่มเดือดแล้วนะ เดี๋ยวเราก็จะปล่อยให้มันเดือดอยู่อย่างนี้นะ เดี๋ยวเราก็จะไปจัดเซตก๋วยเตี๋ยวเรือของเรานะคะ เรียบร้อยแล้วนะทุกคน มา มากินกันดีกว่า นี่นะคะ อันนี้นะคะ จะทำให้สามีก่อนนะ นี่ก็เป็นเอาหมูใส่ให้ไปนะคะ ตับนิดหน่อยนะคะ ก็ลวกลวกลวกเรียบร้อยนะคะ นี่นะ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำซุปลงไป อ่ะ เราก็กดเส้น เส้นแบบ เส้นก๋วยเตี๋ยวมาด้วยนะคะ นี่ เส้นเล็ก เรียบร้อยนะคะ ใส่ขึ้นช่ายนิดนึงนะ ตามด้วยกากหมู กระเทียมเจียวกากหมูนะคะ เสร็จ อันนี้ของดิฉันเองนะคะ จุกๆเลย นี่นะคะ ใส่หมูใส่ตับ คือเราชอบกินตับนะคะ ใส่เข้าไปเยอะๆ แล้วก็ใส่ลูกชิ้นจุกๆนะคะ เราทำเอง ใส่เข้าไป นี่นะคะ ตับก็แบบ แบบให้พอแบบ ลวกให้พอแบบสะดุ้ง ก็สุกอยู่นะทุกคน ไม่ได้สะดุ้งขนาดนั้น อ่ะ ตั้งโอ๋หนึ่ง โรยกากหมูกระเทียมเจียวลงไป นี่ค่ะ เรียบร้อยค่ะ ไปกินกันดีกว่า มาค่ะ เดี๋ยวเราก็จะใส่พริกนิดนึงนะคะ นี่นะ จากนั้นเราก็จะใส่พริกน้ำส้มนะคะ ใส่เข้าไป นี่นะคะ มาค่ะ มาจัดกันเลยดีกว่านะ งาม ก็คือแซ่บมากทุกคน คือ เอ่อ เส้นเล็กที่ไทยเนี่ย คือมันอร่อยจริงๆนะ ที่นี่ก็มีนะคะ เส้นที่มันคล้ายๆเส้นเล็กอะ แต่คือมันก็จะลวกยากนะ เราแบบ เราก็จะชอบทำมันเละนะคะ นี่ กากหมูนะคะ อืม แซ่บไม่ไหว นี่นะคะทุกคน ก็คือทำง่ายมากนะทุกคน เดี๋ยววันหลังเราจะมาทำเมนูอื่นให้ดูอีกนะ นี่นะคะ กินจุกๆ ตับเนื้อ ใส่เข้าไปจุกๆ ง่ำ ไปก่อนนะทุกคน บ๊ายบาย